Day to you.
ขอบคุณคุณนายด้วยนะ
Happy birthday to you.
อ้อยไฮเทค
Happy birthday to you.
ชาชา
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. Again please.
แปลว่าอะไร
อีกครั้งหนึ่งสุขสีวันเกิด
ชาชา
สิ่งประเสริฐได้วางตั้งใจ ให้สมดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใสทุกวันทุกคืน
ขอบคุณพี่ลูกด้วยนะ
ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์
ชาชาชา
ให้คนรักมากมีมา
เชิญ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 เลย
คนที่ผู้ใหญ่ที่สุดอายุเยอะที่สุดใครก็น่าจะเป็นพี่กิ๊กโคกคูณนะครับเชิญพี่กิ๊ก
ครับ เดี๋ยว
อวยพรให้กับพี่พงศ์นะครับ
มึงจะบอกว่าพี่กิ๊ฟแก่ใช่ไหม
พี่เอาอายุเยอะแต่หน้าอ่อน
หน้าอ่อนนะ
ไม่เยอะเลยตั้ง69
เชิญพี่กิ๊ฟครับ
ก็ปีนี้คงเป็นปีที่ดีสำหรับน้องแล้วล่ะ
ครับ
จากที่ผ่านๆมาชีวิตจะต้องกระแทกเราก็เห็นกันอยู่
ครับ
แต่ต่อไปนี้ชีวิตคงมีแต่ความรุ่งโรจน์
ครับผม
ขอให้น้องมีความสุขกับครอบครัวและสนุกกับงานสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ครับ
มีความสุขที่สุดในชีวิตตลอดไป
ยัง
ยังมีใครครับคุณเข่ง
เชิญเอารถแบบพิเศษเลย
พี่
นี่ไง
สุขสันต์
สุขสันต์วันสว่างครับ อย่าอวยพรเยอะสุขสันต์นี่ก็ต้องกระแทกเบาหวานกินอยู่
สุขสันต์ก็แย่อยู่ชิบหายที่ให้อวยพรอีก
ไม่มีอะไรเพราะพี่กิ๊กอวยพรไปแล้วทุกสิ่งทุกอย่างขอให้ได้เหมือนที่พี่กิ๊กบอกกันดีกว่านะสุขภาพเป็นคนแข็งแรงครับ
อีกท่านหนึ่งครับนาย
เนี่ยเป็นนักร้องคู่ขวัญกับนพนันและสายันมาเลยทรงธรรมสถาผล
โอ้พี่ธรรมเจ็ดพลังหนุ่มสายันสัญญา
ขอให้พี่มีความสุขในวันคล้ายวันเกิดมีคิดสิ่งใดสมความปรารถนา รวยๆทุกวัน ไม่มีวันไหนจนประมาณนั้นขอมีความสุขมากครับสวัสดีครับ
แกล้งเสียงแหบทำไมอ่ะครับอีกท่านหนึ่งนะครับ อีกท่านหนึ่งนายกสมาคม
สากล
สตรีสากล
สตรีไทยสากล
สตรีไทยสากล
ที่ปรึกษาสมาคมสตรีไทยแต่งตั้งแล้ว ผู้อุปถัมภ์ สาวๆในสมาคมทุกคน แต่งตั้งที่ปรึกษา อุปถัมภ์ด้วยอุปถัมภ์ด้วยได้เขาอะ ตอนนี้ รวยรวย
คุณนายครับ
อันนี้เดินทางมาจากภูเก็ตเลยนะ
พระศรีรัตนตรัย จงช่วยดลบัน ดาลให้น้องรักจงมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรง
มีอีกท่านหนึ่งฮะผู้บังคับบัญชาพี่พงศ์ครับ
ใครฮะ
เจ๊หนุนครับเจ๊หนุน ใหญ่แค่ไหนก็เล็กกว่าเมีย
ชื่อว่าหนุน
หนุนหนุน
หนุนหนุนนะหนุนหนุนนำ
ต้องบอกก่อนว่าต้อง
ครับ
รักเมียต้องฟังเมียว่ะ
Happy birthday to you
ใช้เบอร์
เป่าแล้วจะดับไหมวันนี้ พี่พงษ์เป่าจะดับไหมวันนี้
ไม่ดับ
เอาละ
อวยพรที่ผม
ครับ
พรที่พี่ให้ผมมาก็ขอให้กลับไป พี่ๆด้วยนะครับ กลับไปหมดเหมือนกันครับ ขอให้รวยๆทุกคนนะครับขอบคุณมากครับ
ครับ happy happy ครับพี่พงษ์ครับ
ขอบคุณพี่พงศ์ครับขอบคุณด้วยนะ
ขอบคุณมาก
ขอให้พงรวยๆมีแต่ความสุขความเจริญ
ใครให้ไมค์เขาเนี่ย
รวยรวย
โอเค
ขอบคุณด้วยขอบคุณด้วยขอบคุณหลาน
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ทีนี้ขอบคุณมากสำหรับวันเกิดพี่พงศ์นะ